ดวงผู้หญิงที่เกิดวันพุธ อุปนิสัย ดาวพุธเป็นดาวแห่งราศีชีวิตคุณส่งผลให้ผู้หญิงที่เกิดวันพุธเป็นคนที่มีไหวพริบเรียนรู้เร็ว และเป็นคนที่ชอบการพบปะผู้คนช่วยเหลือโอบอ้อมอารีมีน้ำใจมากคนหนึ่งโดยทั่วไปจะชอบการแต่งตัว รักสวยรักงามมากกว่าวันอื่นๆเพราะดาวแห่งราศีเป็นเทพีแห่งความงดงามและการสร้างสรรค์ ด้วยความเป็นคนที่เชื่อมั่นในความดีผู้หญิงวันนี้จึงเป็นคนที่ช่วยตัวเองในการทำงานสร้างฐานะ หรือว่าเจรจาพาทีในการทำงานได้ดีมากคนหนึ่งที่เห็นชัดก็คือเป็นคนชอบสังเกตและวิเคราะห์ คิดละเอียดต่อสิ่งที่ตัวเองสัมผัสหากมีพลาดบ้างก็ตรงที่ว่าเป็นคนไว้ใจคนง่ายและเชื่อ ใจให้อภัยคนเกินไปผู้หญิงราศีใดก็ตามที่เกิดวันพุธมักจะเป็นคนสองอารมณ์เสมอนั้นก็หมายถึงว่า บางอารมณ์ก็อ่อนหวานมีเมตตาและเกื้อกูลมากมายแต่ยามไม่พอใจหรือว่ามีสิ่งกระทบใจ จะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ทันทีเป็นผู้หญิงมีทั้งความอ่อนหวานและเด็ดขาดในตัวเองให้สังเกตดูนะคะ อย่างไรก็ตามคุณเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ในตลอดชีวิตจะต้องหาเรื่องหรือหางานทำอยู่ร่ำไป เพราะกลัวจะเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพชีวิตเริ่มต้นด้วยการต่อสู้หรือว่าเป็นคนที่มาจากฐานะแห่ง ชีวิตปานกลางแต่จะสร้างตัวเองได้ด้วยตนเองอย่างภาคภูมิใจวัยเด็กเป็นคนที่ติดพ่อมากกว่าแม่ แต่ในที่สุดก็จะต้องดูแลแม่ในบั้นปลายชีวิตชอบความร่มรื่นและชื่นเย็นอยู่ใกล้น้ำหรือในที่ร่มๆจะ ถูกใจมากเป็นพิเศษบางคนความรู้ไม่จำเป็นต้องมีปริญญาแต่ภูมิปัญญาของตนเองพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว มักมีบริวารหรือเพื่อนรอบข้างมากที่ต้องระวังสำหรับผู้หญิงเกิดวันพุธเช่นกันแต่เป็นเวลาหลัง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ตกวันพุธกลางคืนจะเป็นคนที่มีทั้งความเป็นคนดีมีเมตตายามใจดีก็ดีใจหายแต่ยามโกรธ หรือว่าระแวงอะไรก็ตามจะปักใจเชื่ออย่างไร้สติไม่มีเหตุผลทำให้กลายเป็นนางยักษ์ ที่โหดร้ายได้เหมือนกันอันนี้มันมาจากอิทธิพลของเวลาแห่งการเกิดนั่นเอง การงานคุณเป็นคนที่ดิ้นรนอยู่เสมอไม่ยอมพ่ายแพ้ในเกมหรือมรสุมชีวิตบางครั้งอาจจะขอนั่งพักตั้งสติบ้าง แต่ไม่นานคุณก็จะลุกขึ้นมาลุยใหม่ได้ทันทีพื้นดวงด้านการงานมีดาวเสาร์เป็นดาวที่ เล็งอยู่ในเรือนเรื่องการงานอันดาวเสาร์ก็หมายถึงจะรวยหรือสร้างตัวได้ต้องใช้สมองและเหงื่อ ของตนเองเป็นส่วนใหญ่หากรอลาภฟลุกหรือว่ารอความหวังลอยๆไม่มีโอกาสถึงวันแห่งความสำเร็จแน่นอน เป็นคนช่างฝันและมีจินตนาการที่บรรเจิดไม่น่าแปลกหากว่าผู้หญิงที่เกิดวันพุธจะเป็นคนที่ทำงานว่องไว และคล่องแคล่วทำงานได้อย่างมีคุณภาพมีไหวพริบดีงานไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการบริการ หรือว่าพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำได้เยี่ยมมีหัวและความสุนทรีทางศิลปะจึงรัก สวยรักงามเปิดกิจการด้านการขายของสวยงามร้านทองร้านเพชรหรือว่าขายเครื่องประดับตกแต่งบ้าน ประดับรถยนต์ก็ดูเหมือนว่าจะเหมาะสมด้วยเป็นคนไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยและทุ่มเทในการทำงาน ผู้หญิงวันพุธจึงรับราชการก็ไปได้ทำธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็มีโอกาสจะร่ำรวย หากรับราชการจะมีเจ้านายที่รักโปรดปรานในฝีมือการทำงานยกเว้นคุณเป็นคนที่กวนมากเกินไปเท่านั้น ผู้หญิงวันพุธจึงชอบทำงานที่มีระบบหรือระเบียบชัดเจนและหากได้ทำงานเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ ใช้ความคิดหรืองานบริการเจรจาต่างๆจะโดดเด่นมากนักบริหารหญิงเกิดวันพุธเก้า ไปถึงดวงดาวมากหน้าหลายคนมาแล้วในอดีตนะครับ ความรักหากเป็นความรักของผู้หญิงที่เกิดวันพุธกลางคืนเลยเวลา สิบแปดนาฬิกา โดยประมาณไปแล้วดวงชะตาความรักของคุณจะพบคู่ชีวิตที่ทรมานเหน็ดเหนื่อยและน่ารำคาญมากเป็นพิเศษเพราะ ดวงของคุณแข็งกว่าคู่ชีวิตจึงมีปัญหาไม่สบายใจอยู่เสมอฉะนั้นอยากเตือนว่าผู้หญิงที่เกิดวันพุธ หากจะแต่งงานหรือเลือกใครสักคนมาเป็นเนื้อคู่ควรจะถามใจตนเองที่แท้จริงก่อนคุณเป็นคนเจ้าชู้ กล้าแสดงออกและกล้าที่จะยอมรับว่าความรักของคุณรุนแรงจึงเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะ เตือนให้คุณระวังชีวิตคู่มีมากหลายคนผู้หญิงที่เกิดวันพุธกลางคืนดวงชีวิตคู่ล้มเหลวและคุณเป็น คนชอบแสวงหาชีวิตแต่งงานเพราะเป็นคนชอบมีคนคุ้มครองอยู่เสมอแต่สำหรับความรักของผู้หญิงวันพุธทั่วไป คุณเป็นเรียบร้อยชัดเจนและมีความงามแบบเหมาะสมที่จะเป็นคู่ชีวิตของใครก็ตามที่คุณหมายปอง เพราะเป็นคนขยันและอดทนรวมกระทั่งยอมลำบากด้วยกันเพื่อสร้างฐานะในวันหน้า มีความรักที่เกิดขึ้นแบบที่คุณเองคิดวางแผนไว้แล้วเนื้อคู่จึงเป็นเนื้อคู่ที่ไม่สำคัญที่วัย อาจจะมากกว่าหรือว่าไล่เลี่ยกันคุณก็จะมีอารมณ์รักที่อยู่กันได้ ยกเว้นอย่าสร้างปัญหานอกบ้านมาถึงเธอเท่านั้นเธอไม่แคร์ให้เกียรติคุณเสมออารมณ์และแรง แต่ความรักของผู้หญิงวันพุธเป็นคนหลงคนง่ายและปลื้มคนง่ายต้องระวังมิฉะนั้นคุณจะเสียใจ ได้งานก่อสร้างหรือโรงงานเหล็กตำรวจและทหารก็ยังเป็นอาชีพที่เด่นที่คุณมักจะเลือกมาเป็นคู่ครอง รวมกระทั่งนักธุรกิจนักลงทุนที่มีความคิดสร้างตนเองคุณจะเป็นคนหลงปลื้มในวิถีชีวิตของเขาเป็นพิเศษ อารมณ์รักของผู้หญิงวันพุธมีอารมณ์อ่อนไหวเปราะบางเรื่องมากแต่ชัดเจนมีเหตุผล เวลาใจดีน่าใจหายเพราะดีมากเวลาโกรธและไม่พอใจเสียงจะเปลี่ยนโทนให้สังเกตเอาไว้อารมณ์รักชอบการให้เกียรติและดูแลซึ่งกันและกัน ด้วยดาวแห่งดวงชะตาเป็นดาวที่หึงหวงและหวงตัวทิฏฐิมากจึงจะต้องพยายามลืมอดีตบ้าง มิฉะนั้นจะเป็นคนมีความทุกข์ด้วยเรื่องคุณไม่ยอมให้อภัยจะทำให้ครอบครัวไม่สงบสุขได้ลักษณะเนื้อคู่ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งการครองเรือนสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธดวงชะตาการแต่งงานหรือพบเนื้อคู่ ชีวิตคุณมักจะมาจากการเกื้อกูลหรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคุณจะใช้ชีวิตคู่ได้ อย่างมีความสุขหรือว่าอดทนฝ่าฟันไปสู่ผลสำเร็จได้การแต่งงานในช่วงอายุที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันสำหรับคุณนักผู้หญิงที่เกิดวันพุธ อายุที่เหมาะในการแต่งงานก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ปีช่วยนี้ดวงดาวแห่งชีวิตคู่ ตามเส้นทางแห่งความฝันดังเจ้าหญิงน้อยของคุณมาแรงมากหาก็ทนและ สร้างฐานะร่วมกันก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวในอนาคตของคุณเป็นปึกแผ่นได้ ช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง ปีก็เป็นช่วงที่เหมาะในชีวิตคู่ช่วงหนึ่งของผู้หญิงวันพุธเช่นกันครับ แต่หากคุณแต่งงานก่อนช่วงอายุที่กำหนดดวงชะตาของคุณจะต้องมีการหย่าร้าง หรือว่าพบคู่กรรมที่ทุกข์ทรมานใจหรือแม้แต่คุณแต่งงานในปีที่ไม่มงคล หากคุณประสบปัญหาความทุกข์บ้างก็อย่าไปโทษใครนักมันเป็นไปตามดวงชะตาขอให้อดทนผู้หญิงวันพุธ บางคนก็ไม่แต่งงานเพราะว่ามีความมั่นใจในชีวิตที่อยู่คนเดียวว่าเป็นสุขจึงตัดสินใจไม่ยอมมีชีวิตคู่ ตามดวงชะตาทำนายไว้ว่าผู้หญิงที่ไม่แต่งงานก็เอาตัวรอดได้ในชีวิตสำหรับอนาคต เพราะดาวพุธของดวงคุณเป็นดาวแห่งบารมีและมีคนอุปถัมภ์ดี ช่วงอายุที่ดวงชะตาของคุณจะมีโชคลาภสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ เพราะคุณเป็นคนอยู่เฉยไม่ได้ชอบการลงทุนชอบการดิ้นรนหรือแม้กระทั่งเป็นคนท้าทายงานไหนที่ว่ายากนัก คุณก็จะฝ่าฟันจนได้มันสมองของตัวคุณเป็นคนที่คิดรอบคอบแต่เมื่อแก่ตัวจะเปลี่ยนไปสำหรับบางคน กลายเป็นคนงกและปอดแหกอย่างน่ารังเกียจอันนี้ต้องใช้สติพิจารณาเอาเองนะดวงเด่นช่วงที่มีโชค หรือว่าจะขยับขยายกิจการธุรกิจหรือลาออกจากงานประจำมาลงทุนค้าขายจะต้องดูช่วงอายุที่เหมาะสม นั้นก็คืออายุ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปีเป็นช่วงของการสร้างอนาคตหรือว่าเป็นช่วงเผชิญมรสุมอุปสรรคแต่ก็ประสบ ความสำเร็จได้อายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ปีเป็นช่วงการเงินดีและมีโชคในหน้าที่การงาน ช่วงอายุ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง และช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ปีเป็นช่วงที่ดวงของคุณมีโอกาสจะหมดหนี้สินหรือว่าได้รับข่าวดีมีโชคลาภในชีวิต และจะเด่นอีกครั้งหรือมีโอกาสเหมาะอีกครั้งหรือมีโอกาสเหมาะอีกครั้งตอนคุณอายุ ห้าสิบแปด ปีนั่นเอง และนี้ก็คือช่วงอายุที่เหมาะสมกับการลงทุนหรือว่าขยับขยายชีวิตของคุณแล้วดวงจะประสบโชคดี และความสำเร็จขึ้นช่วงอายุที่มีเคราะห์ดวงตกต้องระวังสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ ดาวอังคารเข้ามาเล็งดวงชะตาของคุณจะทำให้คุณร้อนรุ่มและมีเรื่องว้าวุ่นใจเกิดขึ้นสม่ำเสมอ จึงไม่ควรประมาทในยามที่ดวงตกหรือว่ามีอุปสรรคหากเตรียมใจเอาไว้ไม่ประมาณอย่างน้อยก็มีกำลังใจ รอคอยโอกาสที่จะดีขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้อย่างมีความหวังและความสุขช่วงดวงอายุตกของคุณก็คือ ช่วงที่คุณอาจจะมีเคราะห์ไม่เรื่องการงานครอบครัวก็อาจจะเป็นเรื่องคดีความหรือสุขภาพก็ได้ ได้แยกแยะให้เห็นชัดเพื่อจะจำเอาไว้ระวังตัวซึ่งมีดังต่อไปนี้ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความร้อนคุณจึงเป็นคนมีโรคเกี่ยวกับการร้อนในบ่อยๆโรคภูมิแพ้โรค เกี่ยวกับเบาหวานหรือปวดศีรษะบ่อยช่วงอายุที่ต้องระวังก็คืออายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปีอายุ สามสิบหก ปี และช่วงอายุ สี่สิบหก ปีต้องระวังให้มากหากป่วยเจ็บก็ควรตะไปหาแพทย์และช่วงอายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด ปีช่วงนี้ระวังหกล้มหรือว่ามีปัญหาระบบประสาทการเดินนะครับประสบปัญหาเรื่องอุบัติหรือเสียญาติสนิทระวังช่วงอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ปีช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีและช่วงอายุ สี่สิบห้า ปีรวมกระทั่งช่วงอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นปีที่ควรจะทำบุญสร้างกุศลเพราะดาวเสาร์แห่งการคุ้มครองมันดับมือค่อนข้างสนิทกับดวงของคุณประสบปัญหาหนี้สินและมีศัตรูรวมกระทั่งคดีความสำหรับผู้หญิงที่เกิดพุธยิ่งเป็นวันพุธกลางคืน จะต้องระวังตอนช่วงอายุ สามสิบห้า ปีและช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสาม ปีรวมกระทั่งอาจจะมีการทำให้เกิดข่าวเฉา เสียหายต่อคุณในช่วงชีวิตนี้ด้วยระวังและอีกครั้งตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี